ทำไมร้านค้าถึงต้องจ่ายค่าส่งเวลาลูกค้าคืนของ ทั้งไปและกลับ จ่ายค่าส่งโดยที่ร้านค้าไม่ได้เงินจากการขาย แล้วยังแถมต้องมาเสียค่าส่งอีก ที่ลูกค้าสั่งไปลูกค้าสั่งไปผิดเอง เคสนี้นะครับ เขาบอกว่า รถ ผมใส่ไม่ได้ครับของผมวีโก้ 2010 แต่อันเนี้ยดูจากรูปนะครับมันเป็นรางไฟฟ้าเนี่ยมันมีปลั๊กไฟเสียบอยู่ตรงท้ายรางเห็นไหมครับ ข้างกองเครื่องเนี่ย มันเป็นรางไฟฟ้ามันใส่ไม่ได้อยู่แล้วครับ คุณกดสั่งไปคุณไม่อ่านเอง ไปดูรายการสินค้าที่ผมลงไว้นะครับ นี่ รายการสินค้าที่ผมลงไว้นะครับเนี่ยท้ายราง ผมเขียนไว้ชัดเจนตรงคำอธิบายนะครับ ท้ายรางวีโก้สำหรับรางธรรมดานะครับ รถมึงมันเป็นรางไฟฟ้ามันใส่ไม่ได้อยู่แล้ว มึงไม่อ่านเองมึงสั่งไป สั่งไปผิดเองแล้วทำไมร้านค้าต้องมาจ่ายค่าส่งทั้งไปและกลับให้ แล้วทำไม TikTok ยังเข้าข้างลูกค้าอยู่ ผมไม่เข้าใจนะครับ ทำให้เราเสียเงินนะครับร้านค้าต้องมาเสียเงินอยู่เฉยๆก็เสียเงินครับ เสียแบบมีเหตุผลด้วยครับ นี่ ดูนะครับผมจะให้เสียดูว่าเสียกี่บาท นี่เคสนี้นะครับ83 บาท อยู่เฉยๆต้องมาเสียเงิน83 บาทค่าส่งให้ลูกค้าทั้งไปและกลับ แล้วก็ลูกค้าเป็นคนสั่งไปผิดเองโดยที่มันไม่อ่านรายละเอียดก่อนกดสั่ง ถ้าอ่านมันก็ไม่ต้องเป็นเหตุการณ์แบบนี้เป็นประสบการณ์ที่ผม ได้รับจาก TikTok ไม่ดีเลย แล้วผมก็คิดว่าผมจะเลิกขาย ใน TikTok นะครับ สั่งของ ในแอปอื่น เวลาของตีกลับมา ร้านค้าเขาไม่ต้องจ่าย แต่อันเนี้ย ลูกค้าสั่งไปผิดเอง ก็ให้เราจ่ายทั้งที่เราไม่มีความผิดเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแต่ถ้าของมีปัญหาเสียหายอะไรอย่างเงี้ยผมส่งไปแล้วของมันไม่ดี ผมโอเคถ้าอย่างนั้นนะผมไม่ว่าหรอกผมจ่ายก็ได้ผมไม่มีปัญหาเรื่อง ถ้าของมันมีปัญหาจริง หรือถ้าขนส่งโยนของเสียหายอันนั้นก็ให้ขนส่งรับผิดชอบไป ร้านค้าไปเกี่ยวอะไรด้วยครับ ผมถามตรงนี้หน่อย ในเมื่อของมันเป็นของดีๆ ของใช้ได้ แต่ลูกค้ากดผิดเอง ไม่ยอมอ่านรายละเอียดก่อนสั่ง แล้วให้ร้านค้าจ่ายทำไม ฝากไว้เท่านี้แหละ TikTok จะเลิกขาย